ช่วงปลายอาทิตย์นี้ผมมีน้องๆจาก อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มาเยี่ยมถึงที่ฟาร์มเลยครับ น้องๆกลุ่มนี้ผูกพันกับผมและมูลนิธิพัฒนรักษ์มา สิบกว่าปีครับ เพราะว่าบางคนก็ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์ บางคนเป็นเจ้าหน้าที่โครงการ บางคนเป็นครูเป็นเครือข่ายในการทำงานในการพัฒนาชีวิต คนในพื้นที่ชายแดนร่วมกันนะครับ น้องๆมาเยี่ยม พี่ก็ดีใจ นะครับ ก็ ทั้งการได้ให้น้องๆได้ฝึกงาน เออลองทำงานภายในฟาร์ม แล้วก็พาไปเที่ยวจุดต่างๆในจังหวัดน่านนะครับ
ตัวนี้เป็นแบบให้กิน
บางที่พี่เองก็ไม่เคยไป แต่เมื่อน้องร้องขอ พี่ยินดีจัดให้ครับ
ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ อย่างเราเราเราอยู่ทางโน้นมันก็อีกแบบหนึ่ง มาทางนี้คือวิถีชีวิตกับการการพัฒนาคือมันไปควบคู่กันนะครับ มันควบคู่กันไป ทำให้คุณภาพชีวิตของคนมันก็เห็นเห็นได้ชัดนะครับ
เขารักษาเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ชูจุดเด่นของคนเมืองน่านออกมาได้ ให้ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่านักท่องเที่ยวเขาได้เห็นจุดของตัวเองครับว่าจุดแข็งของตัวเองมีอะไรบ้าง แล้วสามารถดึงออกมาเป็น แหล่งดึงดูดของ คนที่ผ่านเข้ามาในเมืองน่าน
และแน่นอนครับสิ่งที่พี่น้องชาติพันธุ์จากสังขละบุรีเรา เอ่อยึดมั่นในประเพณีมาตลอดนะครับ คือการไป ลามาไหว้นะครับ ว่าขอให้ปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตที่ รุ่งเรืองแล้วก็ ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่เราเคยทำกันมาตลอดทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมาก
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
น้องๆเดินทางกลับแล้วครับ ต่างคนต่างก็มีภารกิจกัน พี่ซึ่งเป็นเขยเมืองน่านก็มีภารกิจ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ